วันนี้ผมจะแนะนำนะครับ การจอด ที่ถูกต้อง ตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยนะฮะสมมุติเราขับไปเนี่ยมันเป็นเนินเนาะมันเป็นเนินลงอย่างนี้ เรามาถึงนะครับเราก็ต้องทำยังไงครับเบรกเท้าครับ พอเบรกเท้าเสร็จนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อมานะครับ เข้าเกียร์ N ครับ ไม่ใช่ไป park เลยหลายคนจะเลื่อนไป park เลย ผิด นะครับเกียร์จะลั่นนะครับ เพราะฉะนั้นพอถึง N เรียบร้อยทำยังไงครับ ดึงเบรกมือครับ เมื่อเบรกมือ ทำเรียบร้อยแล้ว ปล่อยเบรกเท้าครับรถจะเลื่อนนิดนึงคอยดูนะ น้ำหนักตัวจะทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้กลับไปที่ park ครับ พอจาก park นะครับพอเราตอนเช้าเราสตาร์ทรถเราจะออกตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราจอดคาเนินอยู่ต่อให้เราลากมา R แล้วเราเหยียบเบรกลากมานะครับมา R หรือ N ลากมา N ปล่อยเบรกเท้าครับลองดูนะ รถจะไม่เคลื่อนสักนิดนึงเลย นี่นะเห็นไหม รถไม่เคลื่อนเลยนะครับมือดูทางนี้ด้วย <laughs> รถจะไม่เคลื่อนเลยนะครับรถจะไม่เคลื่อนเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำไงครับ ก็เหยียบเบรกเท้าครับ ปลดเบรกมือลง แต่รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับสามารถเคลื่อนได้เลยนะครับแต่ผมปลดเบรกมือลงปั๊บ เข้าเกียร์ไป นี่คือ สิ่งที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราทบทวนกันใหม่นะครับ เมื่อถึงเวลาเราจะจอดแปนไปข้างหน้ากล้อง ขาเนิน เห็นไหมครับนี่เป็นเนินลงชันนะ นี่ครับ นี่ครั้งที่สองกล้องไปทางนี้ อยู่ตัวดีอยู่ ไป N พอไป N เสร็จทำไงครับ เบรกเท้ายังไม่ปล่อย ดึงเบรกมือ พอดึงเบรกมือเสร็จ เบรกเท้าปล่อยครับ ยังตำแหน่ง N อยู่นะ รถจะเคลื่อนคอยดูนะปรับ ทิ้งน้ำหนักตัวนะครับทิ้งน้ำหนักตัวคอยไป park เมื่อจะเคลื่อนตัวออกมาอีกทีนึง เหยียบเบรกคุณจะเลื่อนมา N คุณลองปล่อยเบรกเท้าก็ได้รถไม่มีเคลื่อนเลย นะครับไม่มีเคลื่อนเลย นะแล้วคุณก็ ตัวดีปลดเบรกมือ แล้วก็ไป สนับสนุนโดยนิสสันเทอร่ารถ PPV ที่ตอบโจทย์แห่งความคุ้มค่าของครอบครัว โดยนิสสันนอร์ทเวฟจังหวัดเชียงใหม่ 053-280-888 ร่วมสนับสนุนช่องบก.วิเชษฐ์ YouTube WC TV Online เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เสื้อยืด หมวก สติ๊กเกอร์ 4x4 ราคาย่อมเยา Line ID @BMU5647Z.